สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมนะครับเก่งพรพ่อโสธร ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะมาชมมาส่องนะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับเนาะ พิมพ์นี้นะครับ เป็นออกวัดห้วยเขนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาลงกล้องนะครับเนาะมาชมมาส่องด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ก็องค์นี้นะผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นนะครับนี่ เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเป็นกระแสโลหะนะครับเนาะแล้วก็ ที่ผมชอบนะครับเนาะเป็นดินขี้เบ้าฝังนะครับเนาะเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับเนาะของนะครับ พระหล่อโบราณนะนี่ครับ นี่นะครับเนาะ ก็ขององค์นี้นะครับเนี่ยเนาะกระแสโลหะนะครับ แล้วก็ดินขี้เบ้าฝังนะครับ แล้วก็เนี่ยธรรมชาติอย่างอื่นนะครับเนาะสนิมอะไรก็ต้องมีนะแล้วก็นี่ครับ หูปิงนะครับผมการพับหูปิงนะครับเนาะนี่ครับ แล้วก็การเชื่อมหูปิงนะครับเนาะ ถ้าทั่วๆไปก็เก๊ทั่วไปก็เอาสว่านเจาะนะครับเขาจะไม่พับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติการสร้างพระนะครับเนาะที่บอกนะครับเนาะเล่นพระก็ต้องดูวิธีการสร้างเขานะครับเนาะ เอาหูพับมาแล้วก็พับแล้วก็เชื่อมนะครับนี่ครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ นะครับ ก็เหรียญจอบนี่นะครับโอ้ของวัดห้วยเขนนี่ เพิ่งจะเจอเนี่ยนะครับเนาะเนื้อหาดูดีนะเนื้อหาดูจัดจ้านดีนะครับเนาะน่ารักดีนะครับ ก็เลย เพิ่งเอามานะเพื่อนๆพี่นะครับก็เลยมาชมมาส่องกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็ว่าแล้วก็มาลงกล้องกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็พิมพ์ท่านนะครับเนาะก็ไปทาง วัดห้วยเขนนะครับผมนะวัดห้วยเขนท่านจะเป็นพิมพ์ล่ำๆหน่อยนะครับผมนะครับ ดูธรรมชาตินะครับเนาะก่อนอื่นนะเพื่อนๆพี่ดูดินขี้เบ้านะครับเนาะ การสร้างนะครับเห็นไหมครับ การเหี่ยว แบบว่านะครับเนาะ เป็นโลหะนะโลหะเป็นโลหะผสมนะครับผม นะครับผ่านความร้อนเห็นไหมครับเนาะการเดือดการอะไรของน้ำนะครับของน้ำโลหะเวลาเทเข้าไปนะครับผมนี่ครับ นะครับการเดือดการอะไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเนาะ พับหูนะครับพับหูนะครับนี่ครับ แล้วก็นะครับนี่ สนิมนะครับผมสนิมของโลหะเก่านะครับนี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ การเหี่ยวการอะไรนะครับแล้วก็นี่นะครับนี่ดินขี้เบ้าฝังนะครับ นี่ครับผมว่าคลาสสิกดีนะดินขี้เบ้าฝังนะครับ นี่ครับ เรามาลงกล้องส่องนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ ดูตามซอกนะเพื่อนๆพี่นะครับจะเป็นดินขี้เบ้าแห้งๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ เกาะตามซอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทองเหลืองก็จะเป็นทองเหลืองออกแนวทองเหลืองสุกๆนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ สุกๆเหมือนพระพุทธรูปเก่าๆนะครับเนาะตาม พระพุทธรูปเก่าตามวัดใน อยุธยานะคุณพี่นะครับ ทองเหลืองจะสุกๆนะครับผม นี่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ เนี่ยเพื่อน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 พี่ดูนะครับเนี่ย วันนาสนิมนะครับนี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับเนี่ยองค์นี้ที่ผมชอบเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะ นี่ดินขี้เบ้าฝังนะเพื่อนๆพี่นะครับ แห้งๆเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับฝังตาม ฝังคือฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ วิธีการสร้างพระของ พระสมัยก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ดูนะครับนี่สนิมนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่สนิม ขึ้นตาม ที่เขาประสานนะครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อหาดูจัดดีครับนะครับจัดจ้านดีนะครับ แล้วก็นะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับเนาะตามผิวเพื่อนๆพี่ดูนะครับดูดีๆนะครับนะ ขอส่องนิดนึงนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะจะได้ดูด้วยกันนะครับนี่ครับ เป็นนะครับ เป็นตาตาเห็นไหมครับนะครับเป็นการเหี่ยวเห็นไหมครับนะครับนะเห็นไหมครับ การเหี่ยวการเซตตัวของโลหะนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเนาะ นี่ครับ มันจะไม่แบบว่าพระนะครับพระเก่ามันจะไม่แบบเรียบตึงไปเลยนะเพื่อนพี่นะครับ เขาจะมีการเหี่ยวเห็นไหมครับเห็นไหมครับ การเหี่ยวนะครับนี่ครับ เป็นการเซตตัวนะครับผม ของโลหะนะครับ แล้วก็ดินขี้เบ้านะเพื่อนๆพี่นะครับต้องแห้งนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับเนาะนี่นะครับนะดินขี้เบ้าฝังเข้าไปในเนื้อนะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ที่นะครับ นี่นะครับเนาะเป็นท้องปิ้งนะครับผมนี่ใช้ดูกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ จริงๆเขาจะหล่อมามันจะเป็นตรงๆนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วเขามาพับนะครับ เขามาพับเพื่อที่จะ ของใช้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้าเป็นแบบ เก๊ทั่วไปนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาจะเป็นแบบ ปื้นๆนะเพื่อนๆพี่แล้วก็จะเป็นเหมือนสว่านเจาะครับเนาะมันจะเป็นกลมๆนะครับมันจะเป็นกลมๆนะครับมันจะไม่เป็นธรรมชาติแบบเนี่ยธรรมชาติการสร้างแบบ อย่างนี้นะครับที่เราใช้ดูนะพับนะครับตรงแล้วก็บิด นะครับเนาะบิดปุ๊บมาแล้วก็นะครับกินน้ำประสานแล้วน้ำประสานก็ธรรมดานะ เขาสร้างในยุคเดียวกันน้ำประสานที่เชื่อมเนี่ยนะครับเนาะ ต้องเก่าเห็นไหมครับเนาะสนิมยังขึ้นนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สนิมนะครับเนาะ นี่ครับ มีธรรมชาติการใช้มาหน่อยด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยครับดูตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับเหมือนร้อยใช้นะเพื่อนพี่หูยู่ไปหน่อยนะครับนะครับ นะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ในหูต้องเก่านะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับนะ สนิมนะครับนี่ครับ ก็บางทีเนาะบางทีแบบคนเล่นแบบ คนชอบเล่นแบบพระเก่านะเพื่อนพี่นะครับก็ มันมีหลายกระแสนะแบบบางทีก็ไปดูนั่นดูนี่บางทีก็เกิดความกลัวนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะเพื่อนพี่หลักการนะเพื่อนพี่นะครับเนาะพระเก่านะครับ จะเล่นพระเก่านะครับเนาะพระทุกอย่างนะครับพระเก่านะครับ เพื่อนๆพี่นะครับเนาะหลักการง่ายๆที่ก่อนอื่นที่จะไปดูนะครับมันสำคัญหมดนะเพื่อนๆพี่นะครับ พิมพ์ตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะเนื้อหาธรรมชาติมันสำคัญหมดนะครับเนาะแต่หลักๆเลยนะครับผมเล่นพระเก่าเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ต้องดูวิธีการสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับก่อนอื่นก็วิธีการสร้างมาด้วยกันไหมนะครับเนาะพระหล่อโบราณนะครับอ๋อขอบตัดจะเป็นแบบเครื่องปั๊มมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเนาะพระหล่อโบราณมันก็ต้องเป็นนะครับ ประกบบ้าง ตะไบบ้างตะไบเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะมันก็เป็นต้องดูธรรมชาติไม่ใช่ต้องดูวิธีการสร้างนะครับแล้วก็มาดู มาดูเนื้อหานะครับแต่หลักๆเลยนะครับผมพระเก่านะครับ ก็ดูยังไงก็ได้ให้เก่าอ่ะเพื่อนพี่นะครับดูพระเล่นพระเก่าก็ต้องดูให้เก่าไว้ก่อนนะเพื่อนพี่นะครับดูให้เก่านะครับแต่เก่าแล้วต้องมีเหตุมีผลนะเพื่อนพี่ไม่ใช่เก่าแบบ เปื่อะเลอะแต่มันไม่มีธรรมชาติของสิ่งนั้นนะเพื่อนพี่นะครับก็นะครับเนาะพระหล่อโบราณนะครับเนี่ยนะครับ เขาเป็นโลหะนะครับเพื่อนพี่นะครับเนี่ยสนิมมันก็ต้องมีนะไหมนะครับธรรมชาติของโลหะ นะครับที่มันต้องมีนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ธรรมชาติของเนื้อว่านนะเนื้อว่านเก่าก็ต้องมีไขนะครับนะ ไขของน้ำว่านนะครับมันก็ต้องมีนะครับเพื่อนพี่ ไม่ใช่เก่ามาเลยแต่นะไขไม่มีนะครับผมผงก็มีธรรมชาตินะครับมันจะเป็น อะไรนะมันจะเป็นเหลืองๆนะครับเนาะเป็นไขเหมือนกันนะเพื่อนพี่นะครับเป็นธรรมชาติความเก่าของเขาเหมือนกันนะครับเนาะทุกอย่างมันจะมีธรรมชาติความเก่านะเพื่อนพี่ลักเนี่ยค่ะลักเก่าที่ผมเคยทำคลิปนะครับเนาะ ไปไล่ดูนะครับดูวิดีโอเอานะครับเนาะนั่นนะครับลักเก่าดูแท้นะครับอย่างนั้น นะครับเนาะมันจะมีธรรมชาตินะครับโลหะเก่าอะไรเก่ามันมีธรรมชาติของมันครับเพื่อนพี่นะครับ เล่นพระเก่าไม่ยากครับดูให้เก่านะครับผมแต่ต้องดู ให้เก่าแบบมีเหตุและผลนะเพื่อนพี่นะครับไม่ใช่แบบเก่า เก่าทำเก่านะครับ อย่างนั้นก็จะหลงทางนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนาะสนิมนะครับเนาะธรรมชาติการสร้างดินขี้เบ้าฝังอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เนื้อเห็นไหมครับ กระแสโลหะนะครับนี่ครับนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ